สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ แค็ป สามจุดศูนย์ นะครับ S สีเทานะครับ โปรดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สามหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลยนะครับ แค็ป สามจุดศูนย์ S นะครับ อ่า มาดูกันนะครับ โปรดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับผม ยาง Hero อาร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ อ่า คันนี้ยางหนานะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ รอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลย คันนี้นะครับ ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็นกระบะไลเนอร์ เป็น Defi เป็นเบาะหนัง เป็นจอ Android เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่า มาดู หลบป้ายงานใดครับ ท่อออกท้ายปลายไดนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ อ่า มีวัดบูธด้วยนะครับ อ่า ลูกค้าเปลี่ยนได้นะครับ เป็นกระบะไลเนอร์ หรือเบาะหนัง หรือ Defi หรือจอ Android นะครับ สนใจแคป สามพัน เอส สีเทานะครับ โปรดาว สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดด้านล่างดูยอดผ่อนนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ